สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 442 นะคะ EP ที่ 442 ค่ะ เป็นวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เป็น EP ฉบับปัจจุบันนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 9 รายการละ 400 บาทค่ะ รายการที่ 10 ถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0876262939 นะคะ โทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ จัดส่งของทุกวันนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ จัดส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะคะพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ น้องฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะรายการที่ 1 กันค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ ราคา 400 บาทค่ะ รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อโตวัดยางค่ะ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ สักครู่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ลงยาหน้ากากทองนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ หลวงปู่ทวดลงยาหน้ากากทองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปีนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ 400 บาท ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 5 เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 นะคะ องค์นี้รายการที่ 6 ค่ะ เป็นรูปถ่ายเก่าๆนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ 400 บาท ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ 400 บาท รายการที่ 7 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ 400 บาท ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 8 ค่ะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแม่ทัพค่ะ 400 บาท องค์นี้นะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 9 นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 ถึง 9 รายการละ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาทนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 10 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ 300 บาทค่ะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ องค์นี้รายการที่ 14 ค่ะพี่ๆ 300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่ 16 เบอร์ติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะ ขึ้นคราบเขียวๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 18 ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ องค์นี้นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ เหรียญลงยาหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญลงยาหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ เป็นพระปากน้ำค่ะ รายการที่ 21 นะคะ พระปากน้ำเก่าๆนะคะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงปู่ไข่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ 23 ต่อไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ องค์นี้รายการที่ 26 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ องค์นี้รายการที่ 27 ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ ถักเชือกค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระกุเก่านะคะ รายการที่ 29 ค่ะ 300 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 29 ต่อไปค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 30 นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 30 ค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 31 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 31 ค่ะ ถัดไปรายการที่ 32 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ หลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 33 นะคะ พ่อคง 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งหมายเลข EP 442 ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ ต่อมารายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 35 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 35 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ 300 บาทค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 35 รายการด้วยกันนะคะ เป็น EP ที่ 442 ค่ะ เป็น EP ที่ 442 นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 9 รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 10 ถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาทค่ะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เบอร์สายด่วนสายตรงพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ 0876262939 นะคะ จะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ